สวัสดีครับผม หนุ่มอีสานบ่าวไทบ้านครับผม กับบรรยากาศฝนตกมื้อนี้พี่น้อง ตำบักหุ่งกินข้าว ฝนมาแล้วฝนโอ้ สมาชิกมี2คนครับมื้อนี้ตำบักหุ่ง มืดตึ๊บเลยพี่น้อง แหล่มาแล้วพุ่น คักหลายมื้อนี้ ครับเถียงหน้าหน่อยไกลๆพุ่น ตำบักหุ่งกินข้าวครับพี่น้องมื้อนี้ มาแซ่บๆน้องกันครับ สมาชิก2คน 2คนครับผมมื้อนี้ ที่เด็ด
บ่เห็น
ตำบักหุ่ง
ไม่มีเลย
ฮะ
ไม่มีเลย
มีอยู่นะกระเทียมบ่ทันหมดซื้อมาบักหลายนี่ เดี๋ยว
เล่นนี่แหละ
อยู่นี่บ่มี
ไม่ใช่แล้ว บ่มี
ตำบักหุ่ง อันนี้แม่หยัง โอ้ทอดปลา
ทอดปลา
ปลาเนื้อ
เดี๋ยวไปเอา อันนั้นจะไปก่อน
เอาหยัง
อัน ผัก มากระเทียม มันจะเกี้ยอยู่เนี่ย
โอ้ยกระเทียมเฮาเบิดอีหลีตัวละ
ว่าจะบ่ได้ออกมาให้ ว่ามันพากันเลย ให้เฮ็ดผักวันนี้เด้อ
หมด มี2คนมื้อนี้ พริกจักเม็ดเนี่ย
ใส่รส
5 เม็ด 6 เม็ดเนาะ
เออใส่ก็ใส่เถอะ
พริก 6 เม็ด พริกจัก 6 เม็ดนี่ก็โอเคละ กิน2คนบ่ได้ตำหลายปานใดดอก หุงลงไป บัดนี้
มะละกอเหิม
หาสารมาไหมลุงเคิง
ไล่กามันหนีทุกเครื่อง ไปปิ้งมวยมันไปนั่ง
ไปนั่งเนี่ยนั่งเอาไปทั้งคืนไปเร็ว
เงียนทั้งเอื้อน
เบิ่งสาดมา
ก้อนน้ำ
เบิ่งทีนี้ป่ะ
อะไรตีหมาเหรอ
ทีนี้ป่ะ
เอาไปแฮนไกลๆไปไกล
ไป คนไปหาเมียงคนน่ะ ไป ยานะ
ถือค้อนเนี่ย
มันจะถือควันบัว
นาวโอ้เขียวเลย เตรียมสาดไว้ไหม
อ้วนเขามันนี่อีกด้วย
ได้ขนาดที่ดีกินเนาะ
ตัวเขาจะหนักในยาสาด
ปลาแดก
จานมากุ้งไปจานลูกไปกิน
สองสูตร เอาบวงไว้นะลุงเขิง บวง ของแท้เลยโอ้หอมห่วยๆเลยวะ ของแท้
ใส่กันเป็นหลังอ่ะน้ำลายกวาดขึ้นมา
<laughs> สุดรสใส่แล้ว
เดี๋ยวมาให้นะต้มแล้วก็ต้มอีก
มันก็
แล้วก็ชอบอีก
อะไร
ตัวเดียว
เออ
แล้วยังนึงก็ยังดีนะ ขาดมือเนี่ย
โอ้โหหอมห่วยๆเลยวะ
เอาทุกสิ่งนี้เราลองแกะขึ้นไว้
จานเล็กน้อย
อ่า ไม่ได้นะ
ปลา
มันเป็นที่มันกินยาทั้งหากทั้งยอดทั้งหมาก
แม่นบ่
เอาบอก
โอ้หอมเหรอวะไม่เป็นตะเพ็ดแท้
ไม่
กินได้ปะล่ะ ปากโกแล้ว
ต้องได้รู้สึกนะ ยังไง
มันเอามาต้มกิน ยอดมันเอามากิน
หอมเปื่อยๆเลย
พักหมากมันจะกินเขาบอก
เค็ม
ฮะ
เค็ม
ไม่น้ำตาลลงไป
ป๊าดปลาแดงลุงเขิง ใส่ส่วนนึงคือเข้มคักแต่ลุงเขิงเจ้าเฮ็ดมาใหม่บ่
ก็บอกละ
ซื้อของเค็มเกินเปลี่ยนไป
ปื๊ดลุงเขิง
ก็ประเดี๋ยวพวกเก่าห้องตัวบ่
เจ้ากินได้บ่ไปบ้านดุงคักใช่เลย
ไหน
ตำซุมื้อก็บ่ดีอยู่
มันมาเป็นเค็มเลย
มันหน่อยใส่หลายมันก็เลยนั่น
หุ้งหน่อยบ่
หน่อย
โอ้ ตายแล้วบัดนี้
ตายแล้วได้คือเก่าแล้ว
โอ้
โจ้ โจ้ ยาวลงไปบอกคนนี้รู้หน่อยเรียกบอก งานได้ขึ้นวันเสาร์ ฟังคนจะเฉย เรียกบอกเลยน้ำเรื่องนี้
ยังนำไปว่าบ่บอกอีก
แม่น จะหารอสอบ
มื้อนี้
เนี่ย
วันหลังมื้อนี้วัน
เกี่ยวเลย
พฤหัสบ่
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
นะสุกร์เสาร์
กินข้าวกันละ
มันไม่ใส่หนีลูกไปนี่นะ
โอ้
ยกไปเสิร์ฟ
อันเราบ่มีเงิน
เสิร์ฟ
ต้องอดทนนะ
สินัวเลิกจักหน่อย
ไม่ได้จังหวัดเลย
เดี๋ยวไปเสิร์ฟ
เจ้าอย่าว่ามันกอกด้วยกอกไปน้ำเพราะว่า
โอ้
มันแค่วันเสาร์มันได้ขึ้นมันได้ขึ้นได้เงินเขา มีเงินให้ลูกน้องเบิกค่ะเอาเงินเขาโอนมาก่อน
โอ้ยหอมเลยครับว่า สุดยอดเลย
ถ้าบ่มีกระเทียมบ่สีดังเลย
เผ็ดน้อยๆกันกินน้อยๆเผ็ดเลย
พักแสงอี
ใส่ได้เลยสองคนเฮา
อ๋อ
นะ ลุย
คนสองคนเท่านั้นบ่มีคนหลาย
มีคนสองคนก็ยังคายกล้อง
อยู่แบบนั่งเขาเนี่ย
พูดน่ะ บ่
กินเขา
โอ้พูดน่ะ เขากล้องน้ำเขาตัวนี้ บ่พูด
อาหารไอ้ยังต้มไก่
ต้มไก่
โอ้ยบ่อุ่นเลย
บัดนี้
หั่นทางไฟ
มันออกใส่บัดนี้นี่ ออก
ออกเครื่องเขาหุ่นละ
เอาคนละครับ
โทรศัพท์เขาหุ่นละ
เขาเครื่องโทรศัพท์เขาบ่ย่อย
ครับมาครับกินเขาครับผม
อืม
จะไปเว่าน้ำเพิ่นเพิ่นกำลังไล่สด ให้ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดที่สิซื้อหรอก
มา
เดี๋ยวว่าละ
ของแซ่บ
มีฮอตบักหุ่งสุกตัวเนี้ย
มีอย่างเนี่ย
มันออกกันเนี่ยคือจะไปออกกันโทรศัพท์เขาที่
เขาห้าง
ที่ก็อันนั้น แม่ ไปเก็บเลย
ผมมีดมาไหม
เลิก
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ย่างลึกเลย
สอง
เลิกปันลงต่างบ่
เอามาลงสั่ง เอาขึ้นบ่ได้เลย
ว่ามันเค็มบ่
น้าไปแดกคนละ
รีบรี
ซื้อกล้องตัวนี้มาแพงแท้บ่ย่อย
18,000พ่อตา
เนี่ย
ครับ
ต้องซื้อมาอันนั้นบ่ซื้อมาถ่ายสด
โอ้ มันก็บ่เข้มปานใดเนาะ
อืม
พอดี สองคน
ทำเนื้อของแซ่บ
สมาชิกอีกคนหนึ่งบ่เห็น บ่ได้มามันหยุด
มันซื้ออะไรเนี่ย
เหลือสอง
มันซื้อต่ออยู่ นะ
จวดมา
จวดแล้ว เอาใส่จวด
เป็ดบ่เนี่ย
ไป ใส่พัน แล้วไปหยุดอีกทำว่านอนตลอดเลยเพิ่น
ซ้ำว่าบ่พักช่วงนี้เนาะ
อืม
ต่อมา
ว่าเขาเสียเงินหลายนะ ผู้ใหญ่บ้านว่า ไปกองลุ่มแล้ววะผู้ตัวเขาได้ไปฮะ ฉันลงไปบอกเขากล้วยขึ้นมากล้วยขึ้นมาให้ฮะ เพราะว่าน่ะ
อืม
ยังบ่ไปยังเก็บอยู่เทิงอยู่รถแล้วรถนี่ค่อยไป
อืม
ถ้าบักอ้วนมาก่อน ตรงนี้มันสิหูใจเขาบ่
จักแล้ว
ก็ว่าบักคนมาใหม่น่ะ บักจ้อยก็ยังไค
อืม แม่ขับรถตักก็ได้
แม่น
โอ้สุดยอดเลย
เราจะบอก
แหล่ไว้นะครับผม ไม่เหลือ
อืม ตก ลมมาหาเข้าใจได้เนี่ย
จะ ฮะ
ลมมาทางนี้อีกได้
ยังน้อยก็ลงมาหาเขา
อืม
กำลังมืด
เดี๋ยวว่ากินข้าวอิ่มก่อน
อยู่ฝั่งทางมาเลย บ่กิน
อืม เนี่ย
แซ่บนะ โอ้ เข้ากันครับครับนี่ กิน
อืม
อยาก
มันตัวนั้น
ฮะ
ตัวนี้มาขอเชื่อว่าใครนะ
อืม
เขาอยู่คือยังเนาะ อะไรเห็นไหม ทำกับข้าวบ่
เอา กับหัวมัน มื้อนี้มันอัปเดตมาตกเบิดมือได้มื้อเนี่ย ฝนน่ะ
ครับ บายไปนี่ละ
ฝนตกเบิดมือเลย
ตัวก็ตั้งตัวตัวใครอยู่เนี่ยยังไงจักสิตัวใจบ่ตัวในพวกกระเทือนเนี่ย
มื้ออื่นวันพฤหัส วันศุกร์ค่อยปอกทุกเรื่องเจ้า เก็บสักก่อนเจ้าได้หน่อย
ผมจะมื้ออื่นบ่ละเพราะว่าเดี๋ยวผมสิเอารถสามล้อมาขน
ได้พอ50ถุงมาบุเก็บไว้อยู่
มา
บ่มยืนจะลืมเป่าเขาให้ลุงแล้วนะพระเจ้าสอบหนึ่งเขาเรื่องสอบหนึ่ง
อืม
ไปสีปะ
เอามาสี
เพื่อสีเนี่ย
ที่พ่อเฒ่านั่นนะ หลาน ใช่ผมแล้ว พี่มนต์บ่มันเสียคือไผ
ฮะ
พี่มนต์บ่
มึงเชื่อกับผมเหรอ เมื่อก้อนกับผมเดี๋ยวไปเอา
ว่าเป็นซีนะ
ไปสีกับพ่อ อืม
เปิดมาลงฟังแรงพลัง
อืมถ้ามากก็กินได้อยู่หรอก
ได้พักมาเลยจะได้พักนะ
เราโหดบ่
ตำบักหุ่ง อืม
โหด มันตกเห็นมองอยู่ละแต่คือ
นะ
มันตกเห็นมองอยู่ละ
มันแล้วขึ้นทางหน้าหน่อยไปแล้ว
หน้าเงา
นั่นแล้ว
อืม
ขึ้นทางหน้าหน่อยผมยังว่า
อยู่ได้พอดีเลย
แต่ว่าย่านเขาเจ้าว่าให้ผู้หญิงเข้าไปอยู่
เป็นหยัง
ย่านเพิ่นว่ามันจะเนียดจังไร ผู้หญิงเนี่ย
ห้ามมันถือของเนาะ
เนื้อหาป่าระยอง
งานหาปลาเนี่ย
แต่ผู้หญิงสักลายอำไอ
อืม
มันจะอีมวยหยา ให้ผู้หญิงลงเนื้อโดยเฉพาะลำนั่นตรงมีหญิง
อืม
ทางลำเขาเจ้าเป็นไก่เลยเหรอเรือนะผู้หญิงนะ
ฮะเอ้ย อืม ห่าง มากก็
รู้สึกแมงถึงเนาะ
มา
มันควรที่ซื้อลูกกันทุนมาเอากันทุนไม่เจ้าย่านมาให้ใส่ มาผู้สาวเจ้าเจ้าเคยมาค่อยไปใส่เลย
อืม
ครับ